โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part 2นะครับ หลังจากคลิปแรกเราได้เจอถ้ำแล้ว
คลิปสองเราเจอม็อบแล้ว
แล้วก็ วันนี้คลิปที่2ก็จะมา
ครับ
มาเล่น
ไม่กลับ
ได้แหละเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้เราจะมาขุดเหมือง นะ
แล้วเดี๋ยวไป เตรียมของให้เรียบร้อยก่อน
ใครเขาจัดกาลีน่าเยอะแยะนักหนาเนี่ย
เสียงสเกลร้อนแรง หน้าบ้าน ไม่มีฝนก็ตกอยู่
โหรู้สึกของเต็มแล้วอะ ของจะเต็มแล้วอะ
กลับขึ้นมา ฝาของไว้ดิ มีกล่องเยอะ
กล่องนี่ผมคราฟไง part ที่แล้วไง
โอเค เนื้อซอมบี้อยู่ในกล่อง
โอเค
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่ข้างล่างเดี๋ยวขึ้นไป
ไม่ชอบลงถ้ำคนเดียวด้วยเลย เดี๋ยวผี
มีที่ขุดไหมมีที่ขุดไหม
ลูกวะ มีแต่เนี้ย ใต้ผัก
งั้นใช้ไม่ได้ครับ ต้องไปทำที่ขุดหิน เพราะว่ามันมีเหล็กด้วย
เนี่ยเหล็กบาเลยคุณ ใช่เด็ก
อุ๊ย เราเล่นกันจนเช้าแล้วครับผม
คืนที่สอง ไอ้แบดดี้แคมนี้ ถ้าเป็นแบบฟรีก็จะเล่นได้ประมาณ10 นาทีประมาณ
หนึ่งวันก็คือประมาณ10นาทีของโดยประมาณ
รู้สึกมันเห็นพี่เขียวเลย พี่เขียวนักระเบิด พี่เขียวนักดีโมแมนนี่เอง คือ
โอ้
เย้เหล็กเยอะแล้ว
พอเรามีเหล็กเยอะๆเราก็ไปขุดไดมอนด์กันได้แล้วอ่ะ เราจะเจริญเร็วมากนะ คือแบบ คนอื่นที่เล่น Minecraft เนี่ย เขาแบบ โอ้โห บางคนนี่แบบหาไม่เจอ ตอนผมเล่นเวอร์ชันเก่าๆอ่ะ
1.5.2
พวกแบบ ผมเล่นเก่ากว่านั้นอีกประมาณ
เจอเหล็ก
1.4.7 อ่ะ โอ้โห เล่นแบบกว่าจะขุดเจออย่างเงี้ย
นั่นหายากมากเลยใช่ไหม
กว่าจะเจอถ้ำแต่ละทีอ่ะ ถ้าเจอก็เจอไอ้พวกเหล็กอ่ะ
เนี่ยขุดดิ่งมาเจอเลย
ไม่เคยเจอพวกไดมอนด์อ่ะ หาไม่เจอสักที
เคยเจออยู่สองสาม เป็นกองเลยตอนนั้นจำได้เลย
แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ กลับมากันต่อ เมื่อกี้ ทำงานบ้านนะผม
นี่พูดกลับมากันต่อปุ๊บคลิปนี้ก็จบพอดีเลยนี่
เอา ได้เหล็กเยอะป่ะเนี่ย เดี๋ยวไปวางไว้ในกล่อง
เกือบ30 อันอะตอนเนี้ย
ต้องแบ่งกัน ต้องแบ่งกัน อ๋อ ผมมี29 อุ๊ย เจอซอมบี้แล้วครับผม
โอ้โหกาเวลตกใส่หัว
เจอซอมบี้แล้วครับผม
เกือบตาย
โอ้โหย
กาเวลตกใส่หัว
โอ้โหย ซอมบี้เยอะเลยนะเนี่ย
นะ
โอ้โหย มันไม่ใช่ถ้ำธรรมดาแล้วครับ มันเป็นทันเจียนเลยครับผม
โอ้ย
อู้หู
ทางกลับบ้าน
ต้อง
ไหนเอ่ยบ้านเราเราต้องกลับ
มองชื่อครับมองชื่อครับผม โหลึกอะตรงเนี้ยล่ะ วันนี้มีอะไรบ้าง อุ๊วิ่งไม่ได้แล้วครับอาหารเต็มอุ้ย skeleton
ที่บ้านเราครับ
แป๊บนึงบุกให้
แอบ
บูมัน บูแหลกสะบั้นแหลกแหกโชค โอ้โหเสียงถ้ำโอ้โหเสียงถ้ำ
เฮ้ย สว่างทางสว่าง
สวัสดี ฮัลโหล
ถ้ำนี้คุ้นๆนะ คุ้นๆเหมือนเคยลงมา
ก็ใช่ไงครับผมเราลงมาเฮ้ยอะไรเขียวๆ อะไรเขียวๆนะมันยา
โอ้ โอ้ อ้อ
เออ โอ้โหเกือบได้เกือบตาย
เราออกมาข้างนอกทั้งทีเราก็ต้องเก็บเสบียงเข้าบ้านบ้าง
ขุดเหมืองกันต่อดีกว่า ขุดเหมืองต่อดีกว่าปักไฟเพราะว่าเผื่อคนที่ดู
เฮ้ยมัน
YouTube แล้วมันมืด
โอเค ใครที่มือก็ปรับ HD ด้วย ไม่รู้จะไปใส่หรือเปล่า
ปรับ HD ด้วยครับผม ภาพมันจะได้ชัดครับผม ขุดฐานด้วยเพราะว่าฐาน
เอา
มันจะได้เวลด้วยไงเผื่อแบบ เราไปเจอพวก
ต้องใช้ที่ขุดไม้เวลมันจะ ติดเยอะว่ะ
เกี่ยวอะ
เกี่ยวเนี่ยได้อะ
เนี่ยผมก็ได้ตลอดเลยเนี่ยขุดทีนึงก็ได้ทีนึง เลเวล4แล้วผม
นี่เลเวล3อยู่เลย โอ๊ย
ผมเป็นนักขุดไง เอาใครไปขุดไฟดับเลย อ่ะคุณขุดไปนะเดี๋ยวผมไปหาขุดแถวข้างหน้าแล้วกัน นี่ไงฐานเจออีกแล้วทำไมฐานมันเยอะจัง
แร่น่าจะเยอะสมควรนะทำดันเจียนนี้
โอ้โหแบบเป็นแหล่งฟาร์มได้เลยอะแบบ มีเยอะมากอะ
แม่พิศวงหรือเปล่าเห็นใส่ ชื่อซีดว่าอันนั้นอะ
ใส่ซีดว่าฮีโร่บาย
ใส่ซีดว่า อ๋อมอมอโอมอแร่เยอะ ใส่ซีดว่าแร่เยอะซึ่งมันออกมาแร่เยอะ
มันเกี่ยวเหรอเฮ้ยทำไมแสงสว่างมันมีลาวา
นี่ไง
ต้องไปทางสว่าง โอเค
ไปไหนอะ
โอ้ยนี่ไงเหล็กอีกแล้ว
อ๋อ บึ้น
มาแล้วครับผม นี่
อ้าว
เสียงอะไรเนี่ย
ลงทาง ลงทางกลับ
อ้าวกำ อ๋อใช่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 ทางนี้ถูกละแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว
ครับผม เอ้าเฮ้ย
ก็เจอละ
ใช่เหรอ
จำ เดี๋ยว นี่ไง
เออ ทำไมมันหลงวะ
เฮ้ย ซอมบี้
โอ้โหซอมบี้
ซอมบี้บีบี
โอเค ซอมบี้ด่าแล้วด้วยครับผม โอ้โหขุดเหล็กแล้วก็เจอถ่านต่อ เอ้ยแบบนี้มันเหมือนเป็นกับดักอะแบบขุดแร่แล้วทีนี้มันเจอขุดแร่ตลอดอย่างเงี้ย เอ้ยเสียงซอมบี้มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว อู้เอ้ยทำไมอยู่ดิอู้
อู้อู้อุ้ยจะตายแล้ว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 
ดอกโคด้วย
อย่าล่ออย่า อย่า อย่า อย่าล่อมันมานะ ผมจะตายแล้วเนี่ย ให้มันรีเจนเลือดก่อน
เนี่ยหาไหม
มีครับผม แต่ตอนนี้จะไม่มีแล้วเนี่ย
อ้าวลืม ชื่อมันกลับมาอีกแล้ว
อ๋อทำไมมันมืดจังเราต้องเปิดไฟ เดี๋ยวคน YouTube มองไม่เห็น คุณดูช่องผมนะครับ คุณจะได้สิทธิพิเศษเหนือใครนะครับ ที่ Tuition Club ที่เดียวครับ ถุย
ไม่ใช่ละไม่ใช่
<laughs> อ่ะ อย่าปิดดิ อย่าปิด
<laughs>
ขึ้นไม่ได้ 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 ขึ้นไม่ได้
ไปแล้วไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว
ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้อ่ะ หาทางออกไม่เจอด้วย
เอามืด เรียบร้อย เฮ้ยไม่เห็นตัวอะไรอ๋อ <laughs>
เฮ้ย เจอเห็ดได้แหละ
ก็เห็นตั้งแต่ลงทำไปแล้วไม่ใช่
ก็เจอไง แต่ว่าแบบเก็บด้วย เห็ดนี่ของแรนะเนี่ย
หายาก
เดี๋ยวอีกสักพักที่ขุดเราจะพัง เราต้องเตรียมรับมือกับเสียงมันนั่นไง เพลงใส่หน้าเลย เฮ้ย อย่าปิดดิ ผมขึ้นไม่ได้
เอ้า <laughs> เริ่มเนื้อเพลง เอ้า พังอีก เอา เดี๋ยวเอาไป เอาไปค้าเอง ไปแล้ว
อื้อหือ
นี่ส่งไม้ค้าใช่ไหม
อื้อหือ
<laughs> อยู่
ไม่
แหวะ <laughs> โดดอู้อู้ยาฆ่าเลือดเหลือครึ่งดวง
<laughs>
ครึ่งดวงคือ คือ เหล็ก
เอาไป โอเค เผาถ่าน เผาเหล็กให้เรียบร้อยครับผม
เออ
เผาถ่าน เผาเหล็กอะไรให้เรียบร้อยครับผม มาแบ่งกันใช้ด้วยครับผม
เอา จะเผาถ่านจะเผาถ่านทำไมอ่ะ เฮ้ยโอ้โหพอฝนหยุดปุ๊บพระอาทิตย์ตกเลย น่าจะตกไปแล้ว
แป๊บนึง เดี๋ยวผมแยกวัตถุดิบกล่องนะครับ แบบอันนี้เป็นกล่องสำหรับแร่
มันรู้สึก มันรู้สึกเริ่ม hardcore
เงี้ย ใส่ให้ถูกกล่องด้วยนะครับผม
โอเค โอ
เดี๋ยวผมจะแยกหมวดหมู่ไว้
้ เดี๋ยวมันเห็น อ๋อไม่ใช่
นี่ไปตัดต้นไม้กันมา
อือฮึแต่นี่มันมืดแล้วสิ
เอามืดแล้วเหรอ
อืมขึ้นมาก็มืดเลย ปลูกฟาร์มทำฟาร์มไหม
มืดเลย
มี seed
ไม่ต้องอะ
มี seed อยู่อันเดียว
<laughs> มีซีอยู่อันเดียวจะทำฟาร์ม
เอาในแร่เหล็กทั้งหมดอ่ะ
It's good ผมไม่ตัดไม้ตอนกลางคืนแล้วกัน เป็น ยามที่ดีครับผม
เพื่อความรวดเร็ว แบ่งไปแบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วก็
ส่วนคุณก็ ไอ้กล่องใหญ่ๆ เห็นป่ะ ไอ้สองกล่องอ่ะนะ เป็นกล่องเก็บแร่นะครับผม ไอ้กล่องใหญ่ๆสองกล่องอ่ะ เอาแร่ไปเก็บไว้ในนั้นให้หมดครับผม ผมต้องแยกหมวดหมู่ไว้เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าของมันเยอะเนี่ย แล้วเวลามันหา มันจะหาไม่ค่อยเจอครับ
หายากฮะ
หายาก เฮ้ย เอาเลสโตนไปไว้ไหนวะ แล้วกล่องไหนวะเนี่ย ถ้ามันมีกล่องเยอะๆนะครับ กรณีที่มีกล่องเยอะๆ
เออ
รู้สึกว่าเราจะได้ไม้เร็วมากครับผม
โอ้เหล็ก
ฟาร์มไม้ เล่น Minecraft ก็สนุกดีนะ
อ่าฮะ
เล่น Survival ก็สนุกดี
เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ
ตอนแรกๆผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นไง ผมก็เลยเล่น เอาแร่ไปใส่ในนี้ให้หมดดิ
เดี๋ยวดิ
คุณเอาแร่ไปไว้ไหนหมดเนี่ย
อยู่ที่ตัว
อ๋อ เอามาใส่กล่องไว้ดิ เผื่อแบบจะใช้ด้วย เดี๋ยวทำป้ายก่อนแล้วกัน ทำป้าย ทำป้าย
เรียบร้อย
ปักป้าย เราเขียนภาษาไทยได้แล้วก็เขียนไปแร่
แต่เดี๋ยวมันจะออกมา ออก
ไม่มีสระ อ๋อแร่ก็เอาถ่าน แล้วก็เอาถ่าน
ไม่ติดสลัด
ถ่านไว้ใส่ โอเค
แบบ
มีอะไรอีกนะ โอ้ อาหาร เดี๋ยวแยกด้วย อาหาร
มีของสำรอง
ของเยอะเนี่ย
มันเล่นฮังเกอร์เกมไงก็ไม่รู้ตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันรู้สึกเหมือนมีชุดเหล็กเพิ่ม
อ๋อ
แล้วมันเหมือนฮังเกอร์เกม
เอามาแบ่งกันใส่บ้างดิ
เอามี11อัน เอาอันนี้หมวกเอาไป เราเป็นสหายหมวกเสื้อกัน เอาแล้วเหล็กไปไหนหมดแล้ว
เหล็กอยู่กับผมครับผม 45 อัน
เอาไปพอดิ45เลย เยอะไปไหม สองมอน
โอเคครับ แยกให้เรียบร้อยครับผม
เดี๋ยวก่อนจุด x y z บ้าน
แล้วผมจะแยกกล่องทำไมเนี่ย ก็ใช้ด้วยกันเนาะ แล้วผมจะเขียนชื่อปักป้ายไว้ทำไมก็ใช้ด้วยกัน ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์ต้องเขียน private ล็อกประตูบ้าน ล็อกประตูบ้าน
เก็บ เอ้า <laughs> กำลังจะล็อกประตูไว้ ล็อก
โอเค เดี๋ยวผมไปสร้างบ้านส่วนตัวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่ครับ
อ้าว
สวัสดีครับ